ราะกระทรวงกลาโหมนี่ก็มีรายละเอียดทั้งหมด นะครับมิฉะนั้นพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เนี่ย ไม่กล้าท้านายอภิสิทธิ์มาดีเบต
ค่ะ
เพราะว่า คนที่พูดเก่งอย่างนายอภิสิทธิ์นั้นปฏิเสธไม่รับคำท้าพลอากาศเอกสุกำพล ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด
ค่ะ
เพราะว่านี่ทางนี้ชอบดีเบตนะครับเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับเขามีเอกสารทุกแผ่น นะครับมีหลักฐานทุกชิ้น นะครับที่เป็นพยานเอกสาร
อืม
นะครับรวมกระทั่งบุคคลที่เกี่ยวข้อง เขาก็มาสอบให้ปากคำทั้งหมด และทหารที่เกี่ยวข้อง เรื่องกำลังพลเรื่องที่เกี่ยวข้อง นะครับในการตรวจสอบเรื่องคุณสมบัตินั้น ได้เข้ามาทำหน้าที่ทั้งหมด
อืม
มันไม่ใช่เรื่องว่าอยู่ดีๆรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม นะครับจะเซ็นตาม นะครับเพื่ออ้างว่ามาช่วยผมจะมาช่วยอะไรผม
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ผมพูดมาก่อน นะครับตั้งแต่นายอภิสิทธิ์ก่อนเป็นนายก
ค่ะ
ผมเองก็แถลงข่าวที่พรรค เวลานั้นพรรคก็ถูกยุบ
ค่ะ
นะครับพรรคเพื่อไทยกำลังตั้ง ผมก็บอกว่าก่อนที่คุณจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น นะครับผมก็อ่านผลการสอบสวนในปี 42 ที่ระบุว่ามีการหนีการเกณฑ์ทหาร และใช้หลักฐานอันเป็นเท็จอย่างชัดเจนนั้นที่จเรกองทัพบกนะครับได้สอบสวนเสร็จและส่งมาให้ผู้บัญชาการทหารบกนั้น ก็ควรจะตอบคำถามมันนี้เสียก่อน
อืม
ก็ปรากฏว่าไม่ตอบคำถาม ผมก็ไปอภิปรายกันในสภาก็โต้กันไปโต้กันมาเนี่ยนะครับ จนกระทั่งมาฟ้องคดีในศาล
อืม
แล้วศาลก็ยก
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับเขาต้องปฏิบัติ นะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น นะครับเขาก็ถูกดำเนินคดีเสียเอง
อืม
นะครับแต่ว่าเรามีบทเรียนมากมายเหลือเกิน คือผมไม่รู้ว่ามุมใครคิดนะครับจะเอาเรื่องนี้ให้รอดอย่างไรเนี่ย มิฉะนั้นจะเป็นตัวอย่างกับทุกที่
ค่ะ
ต่อไปนี้สถาบันต่างๆหน่วยงานต่างๆถ้าข้าราชการไปสมัครด้วยการใช้หลักฐานอันเป็นเท็จ นะครับถ้ารับราชการเกิน 20 ปีแล้ว ถือว่าเอกสารดังกล่าวเป็นความจริง บ้านเมืองนี้ก็อยู่กันลำบาก นะครับ เพราะว่าหลักฐานกระทรวงกลาโหมเนี่ย นะครับ พูดได้ง่ายว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น เขามีอำนาจ นะครับและก็ปรากฏว่ามีการยื่นถอดถอนพลอากาศเอกสุกำพล ในกรณีนี้เช่นเดียวกัน
อืม
พลอากาศเอกสุกำพลนะครับไม่มีวันที่จะกล้าไปกลั่นแกล้ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในเรื่องนี้ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ถูกดำเนินคดี ตามลำดับ
อืม
นะครับและก็ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับพลเอกทั้งนั้น นะครับที่มีการสอบสวนนะครับและก็รวบรวมเอกสารและเขาแจงนะครับในแต่ละแผ่นครบถ้วนที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะมีการจะวินิจฉัยใดๆกันในเรื่องนี้ อย่าโดยมีการกล่าวอ้างฝ่ายเดียว นะครับหรือพิจารณาตามความเข้าใจ นะครับผมเองก็เห็นว่า ถ้าเรื่องอะไร นะครับที่เป็นที่เกี่ยวข้อง นะครับกับกฎกติกาของทางกองทัพ นะครับและก็ยังไม่มีความชัดเจน ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับก็ควรจะเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
หรือผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยจบร หรือนะครับ ปลัดหรือรองปลัดกระทรวงกลาโหม และคณะกรรมการที่ดำเนินการเรื่องนี้ ให้พลอากาศเอกสุกำพลเขาได้ให้ข้อเท็จจริง
อืม
ส่วนฝ่ายนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะเอาใครนะครับมานำสืบนะครับก็ไม่ขัดข้อง
เป็นสิทธิ์
เป็นสิทธิ์ของนายอภิสิทธิ์
ค่ะ
จริงสิ่งที่ผมไว้หวั่นในวันนี้ก็คือว่า ทางผู้ยื่นเนี่ยนะครับคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้เป็นกระทรวงกลาโหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการรวบรวมเอกสารครั้งแรก นะครับเขาจะเอาเอกสารบางชิ้นมายื่นก็ไม่ได้เพราะว่าต้องให้กระทรวงกลาโหมเป็นคนอนุญาต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อทางศาลรัฐธรรมนูญ ทำเรื่องถึงประธานสมศักดิ์ ประธานสมศักดิ์เขาก็ทำเรื่องถึงกระทรวงกลาโหมและส่งเอกสารไป
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน
ค่ะ
ผมเองก็เห็นว่า ก็ควรจะพิจารณาด้วยความเป็นธรรม
อืม
นะครับคือของผมไม่เป็นไร นะครับไม่มีโอกาสต่อสู้ ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมต้องการให้นายอภิสิทธิ์มีโอกาสต่อสู้
อืม
นะครับและขณะเดียวกันนั้น กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วน
อืม
นะครับเพราะว่าคือการเขียนเอกสารการไล่หรือการอธิบายความเนี่ย คือถ้าเรานะครับเป็นคนที่มีความจำไม่ครบถ้วนเนี่ย ขึ้นในชั้นศาลนี่จะเป็นปัญหา ผมเป็นคนทำการบ้านในเรื่องนี้เนี่ยนะครับอ่านแล้วอ่านอีกอ่านอีกอ่านแล้วอ่านแล้วอีกคือหมายความว่า จนกระทั่งสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างครบถ้วน
ค่ะ
นะครับและก็เป็นคดีที่ผมความจริงผมก็อยากรวบรวมเป็นหนังสือด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นการเบิกความที่มีความละเอียดมากที่สุด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น นะครับด้วยความวาดหวังว่า นะครับว่ากรณีนี้ ทนายอภิสิทธิ์หลุดผมก็ขอสาธุด้วย
<laughs> ทีนี้
นะครับ
ที่คุณจตุพรบอกว่ามีความเป็นห่วงเพราะว่ามักจะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นเสมอในกรณีของนายพิสิทธิ์มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าความพิเศษอาจจะเกิดขึ้นในขั้นตอนตอนที่มีการร้องขอให้มีการไต่สวนแล้วก็ การที่จะเรียกไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องขึ้นมานั่งสืบพยานมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นเปิดโอกาสเป็นการเปิดโอกาสเหมือนกัน
คือประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นะครับผมเองก็กำลังจะสงสัยเรื่องเงื่อนเวลา
อ๋อ
นะครับเพราะว่า ถ้ามีความเข้าใจในคดีอาญาเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่า20 ปีเนี่ยก็จบ นะครับคือหมายความว่าทำผิดคดีทางอาญา หนีไป20 ปีเนี่ย
อืม
นะครับคดีก็ขาดอายุความ
ค่ะ
แต่ว่าในทางวินัยนั้นมันไม่ขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีหลากหลายกรณี นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัย นะครับสวนต่อความรู้สึกของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยมันน่าสนใจ นะครับว่าจะพิจารณากันอย่างไร
ค่ะ
จะหามุมไหน
อืม
นะครับหรือว่าเรื่องนี้ได้ผ่านมานานแล้วไม่มีสิทธิ์จะไปปลดย้อนหลัง
อืม
นะครับใครต่อไปใครปลอมอย่างไรใครทุจริตอย่างไรก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปดำเนินคดีย้อนหลัง
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่ผมชี้แจงไงครับ รามคำแหงในมหาลัยตัวอย่างยกตัวอย่างมาต่อแถวเนี่ยนะครับกำลังจะไปรับพระราชทานปริญญาบัตร นะครับปรากฏว่าเขาพบหลักฐานใช้ม.6 ปลอมเนี่ยนะครับอาจารย์ได้สะกิดเชิญออกก่อน
อืม
นะครับพบหลักฐานว่าคุณปลอม ในวันรับปริญญา
อืม
แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เมื่อกระทรวงกลาโหมเนี่ย นะครับเขามีหลักฐานอย่างครบถ้วน แล้วทางนายอภิสิทธิ์ก็ร้องขอ ว่าเขาจะนำพยานมาสืบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้พยานก็จะได้ดูกันทั้งสองฝ่าย นะครับผมไม่ต้องการว่าคดีมันขาดอายุความ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ มันอธิบายแล้วเนี่ย มันขัดต่อความรู้สึกเพราะว่าคดีนี้เนี่ยนะครับมันขาดอายุความไม่ได้
อืม
นะครับเหมือนกับการพยายามต่อสู้คดี นะครับของนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
นะครับในคดีที่มีการไต่สวน ความตายของประชาชนของสื่อมวลชนต่างประเทศ บอกว่า DSI ไม่มีอำนาจในการพิจารณา นะครับอัยการไม่มีสิทธิ์ จะต้องส่งไปยังปปช.เท่านั้น
ค่ะ
ผมเรียนว่ากรณีนี้ ต้องไปเทียบคดีกับกรณีอุ้มฆ่านายอัลลูเวลี่
ค่ะ
นะครับโดย ข้าราชการที่เป็นนายตำรวจ ความจริงเนี่ยนะครับ ในขบวนการนี้ พูดง่ายๆว่า เคยยกคำร้องไปครั้งหนึ่ง แต่ว่าทางซาอุดิอาระเบียนั้นเขามีความติดใจ เขาตามมาโดยตลอด ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เขามีการลดความสัมพันธ์ทางการทูตเพราะมีหลายเรื่องราว จากระดับเอกอัครราชทูตหรืออุปทูต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย ความจริงต้องดำเนินคดีทั้ง ผิดมาตรา
ค่ะ
157 ต้องส่งไปที่ปปช.และคดีฆ่าคนตายต้องส่งไปที่ศาลอาญา
อืม
ปรากฏว่าคดีนะครับของปปช.นั้นขาดอายุความ แต่คดีฆ่าคนตายนะครับ ยังมีอายุความอยู่ประมาณเดือนเศษๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นซาอุก็พลาดเลย
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้ากรณีนี้เนี่ยคดีขาดอายุความ มีการพูดกันถึงขนาดว่าซาอุดีอาระเบียนั้นจะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับทางประเทศไทย
อืม ค่ะ
จึงมีการรับคำฟ้องกันในเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้น นะครับในคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้น ต้องส่งไปยังปปช.แต่ฐานร่วมกันฆ่าคนตายนะครับโดยเจตนาเล็งเห็นผลนั้น ก็ต้องส่งให้อัยการเพื่อจะฟ้องศาลต่อไป
ค่ะ
และคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
อืม
นะครับที่อัยการได้อยู่ร่วมมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการ นะครับอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าไปสู่ในชั้นศาลต่อไป
ยังไงก็ตามแยกไปสองทางอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าเรื่องนี้จะไม่ถึงปปช.คือไปทั้งปปช.แล้วก็ศาลในส่วนของคดีอาญาอยู่แล้วนะคะ
ครับก็คือหมายความว่าการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
ค่ะ
ไปปปช.
ปปช.
อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับปปช.บางทีผมก็บอกกันอยู่ตัวย่อภาษาสนุกไปป่าช้า
<laughs> ไปแล้วก็เงียบเลยนะ
คือหมายความว่านะครับไปที่ปปช.เขาก็ทำหน้าที่
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ว่าในกรณีคดีฆ่าคนตายนั่น
ค่ะ
ก็ต้องไปที่ศาลอาญา
ทีนี้ถ้าจะมามองในกรณี ตัดสินความเป็นสสของนายอภิสิทธิ์ในคดีนี้ถ้าสมมุติจะมีการเกิดการช่วยจริงๆต้องยอมรับว่าดีกรีความร้อนแรงหรือว่าความรู้สึกของภาคประชาชนต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขณะนี้มันไม่ปกติที่สุดถ้าสมมุติจะมีการช่วยจริงๆคิดว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นไหมคะ
คือผมไม่อยากจะตีตนไปก่อนไข้
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันไข้จริงๆทุกครั้ง <laughs> คือหมายความว่าถ้าพอตีตนเข้าไปแล้วเนี่ยก็สำนวนไทยก็ว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันไข้ก่อนตีตนทุกครั้ง นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราเทียบได้ นะครับในฐานะวันนี้ครบ6 ปี
อืม
ของการยุบพรรคไทยรักไทยเนี่ย คือการในคดียุบพรรคเนี่ย เดิมเนี่ยไม่มีการเพิ่มเรื่องการตัดสิทธิทางการเมือง5 ปี
อืม
ปรากฏว่า คณะรัฐประหาร นะครับได้ออกคำสั่งเพิ่มโทษ นะครับ ในกรณีถูกตัดสิทธิทางการเมืองกรณียุบพรรคนะครับตัดสิทธิ์เป็นเวลา5 ปี
อืม
หลักการตรากฎหมายทั่วโลกนั้นเนี่ย ถ้ามีการตราภายหลัง จากการกระทำการไปแล้วเนี่ย ในทางที่เป็นโทษจะนำมาใช้ไม่ได้
อืม
แต่ให้นำมาใช้ในทางที่เป็นคุณ แต่ปรากฏว่าในคดียุบพรรคไทยรักไทยนั้น นะครับเป็นการตรากฎหมายตามหลัง นะครับและก็ เป็นโทษและก็ถูกนำมาใช้
อืม
นะครับสวนกับกระแสความยุติธรรมกันทั้งโลกซึ่งมันไม่มีในกรณีอย่างนี้
ค่ะ อื
กรณีนี้นะครับก็คือว่า ไทยรักไทยก็ร้องประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ก็ร้องพรรคไทยรักไทย อันเป็นผลจากการบอยคอตการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับผมเองก็พยายามนะครับรวบรวมเอกสารติดตามครบถ้วนเวลานั้นเป็นรองโฆษกพรรค และคณะที่พรรคไทยรักไทยนั้น นะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ปลอมตัวเข้าไปร่วมกับพรรคเล็ก นะครับเวลานั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญปี 40 นั้นกรณีแข่งขันคนเดียว นะครับต้องได้เสียงเกิน 20% เพราะฉะนั้นในพื้นที่ภาคใต้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ลำบาก
ค่ะ
ในโลกความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ถ้ามีการแข่งขันกัน นะครับ สองคนขึ้นไปเนี่ย ไม่ต้อง 20% แต่ถ้าคนเดียวต้องเจอ 20% เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เป็นความยาก ก็ปรากฏว่า มีการร้องไปยัง นะครับยังศาลรัฐธรรมนูญโดยพรรคประชาธิปัตย์ ว่าพรรคไทยรักไทย จ้างพรรคเล็กลงสมัคร
อืม
และทางไทยรักไทยเองนั้น ที่เขาได้นะครับได้หลักฐาน นะครับก็คือกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปอยู่ร่วมกับพรรคเล็ก และก็มีผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นตัวแทน